ท่านผู้ชมมี breaking news ครับ รายงานด่วนเข้ามาจำได้ไหมครับว่า เอางี้วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเดิมเราห้ามขาย สอง ช่วงคือเที่ยงคืนถึง สิบเอ็ดโมงเช้ากับ สิบเอ็ด โทษกับ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ คือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็น วันนี้คุณโสภณ ซารัมย์นะครับรองนายกในฐานะประธานบอร์ดเครื่องคุมเครื่องคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บอกแล้วว่า ที่ประชุมบอร์ดมีมติยกเลิกช่วงเวลาห้ามขายบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นแล้ว พูดได้ง่าย ต่อไปนี้นะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นขายแอลกอฮอล์ได้แล้วนะครับ แต่จะมีผลบังคับใช้ในการออกประกาศฉบับใหม่ภายใน สิบห้า วันเดี๋ยวมีการรับฟังความเห็นประชาชนก่อน แต่เป็นว่าโอกาสสูงนะภายใน สิบห้า วันเดี๋ยวมีการข้อประกาศออกมาก็มีผลบังคับใช้เนี่ยครับช่วงปลายปลายเดือนปลายปลายเดือน มิเอ่อพฤศจิกายนต้นเดือนธันวาคมอย่างแน่นอนนะครับ สรุปอีกรอบหนึ่งบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นเตรียมจะขายได้แล้วแอลกอฮอล์ได้แล้วแต่แต่แต่ใจเย็นช่วงเวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ห้ามอยู่คือเที่ยงคืนถึงสิบเอ็ดโมงเช้านั้น ยังคงห้ามอยู่ ยังยังยังคงถกกันอยู่ใช้คำนี้ยังถกเถียงกันอยู่เพราะว่าวันนี้เขาจะเสนอเรื่องนี้ด้วยแต่ว่า มีข้อมูลจากทางการแพทย์บอกว่าช่วงตีสองถึงตีสามเนี่ยมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะ นะครับพี่ๆผู้สื่อข่าวก็รายงานคุณโสพลบอกว่าก็ต้องหาจุดกึ่งกลางแหละยังไงก็ต้องขยับไปจากช่วงเที่ยงคืนแหละจะตีอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆผู้ประกอบการเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันตรงกัน confirm ตรงกันว่าช่วงเวลาบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเตรียมปลดล็อก นี่ครับไม่เกินสิบห้าวันอย่างแน่นอนจับตาดูครับเรื่องนี้โอ้โหลากยาวมานานมากกฎหมายฉบับนี้นะฮะ บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นปลดล็อกแล้ว